พลาดไม่ได้กับงานศิลป์ไทย หัวโขนโลหะเงินสุดล้ำค่า ในนิทรรศการผสานศิลป์ไทย เทิดไท้กษัตรา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เนื่องในโอกาสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับนาฏยศาลา หุ่นละครเล็กโจหลุยส์ และบริษัทโจหลุยส์ไทยอาร์ตจำกัด ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานศิลปะไทยที่ทรงคุณค่า หัวโขนโลหะเนื้อเงิน พระพิราพเทพฤทธิ์ และหนุมานวราฤทธิ์ จัดแสดงณศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
งานนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้มาจากศรัทธาและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พวกเรามีอยู่ มันคือช่างฝีมือชั้นสูงที่ได้รับการปลูกฝังขัดเกลาบ่มเพาะจนกลายเป็นงานฝีมือที่ดีเยี่ยม มันคือการเก็บองค์ความรู้งานช่างฝีมือของไทยเอาไว้
วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา นายประสบเรียงเงิน อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีเปิด นิทรรศการโครงการประสานศิลป์ไทย เทิดไท้กษัตรา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคลกล่าวว่า กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมสนับสนุนโครงการเทิดพระเกียรติในครั้งนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกทั้งยังเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้ดำเนินการจัดเก็บองค์ความรู้งานช่างฝีมือชั้นสูง ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เพื่อเผยแพร่สู่ประชาชนและเยาวชนผู้สนใจ ทั้งในรูปแบบวิดีทัศน์และนิทรรศการ นำไปสู่การเรียนรู้ รักษาสืบสานและต่อยอด ตามพระราชปณิธาน โดยสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำสื่อวิดีทัศน์ กึ่งสารคดี จำนวน ห้า ตอน เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ในการสร้างหัวโขน โลหะเนื้อเงิน พระพิราพและหนุมาน ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในสยามที่ผลิตด้วยกรรมวิธีพิเศษ มีการผสมผสานขั้นตอนงานช่างแบบโบราณ ปรับประยุกต์ร่วมกับเทคโนโลยีนำสมัย
ครั้งนี้เป็นการทำงานชิ้นพิเศษสองเศียรด้วยกันคือเศียรพระพิราพกับเศียรหนุมาน แล้วก็ทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านก็สะท้อนถึงเรื่องของการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และก็เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีของพี่น้องประสบนิกรชาวไทยด้วยนะครับการจัดงานชิ้นนี้นะครับเราได้มีการจัดเก็บองค์ความรู้เป็นสารคดีไว้ด้วย เพื่อให้เห็นว่ากระบวนการตั้งแต่การคิดการสร้างงาน และจนกระทั่งกลายเป็นงานที่มีความสมบูรณ์สวยงามนั้นมันมีความสะสมเรื่องของงานช่างอะไรบ้าง ตั้งแต่เรื่องการออกแบบใช้คอมพิวเตอร์ สาม ดี เพื่อมาออกแบบเป็นต้นแบบ และนำไปสู่การไปหล่อพอหล่อเสร็จแล้วก็ต้องมาตกแต่งทำให้สวยงาม ทั้งหมดคือการรวมงานช่างฝีมือหลายๆศาสตร์ด้วยกัน งานศิลปะงานวัฒนธรรมนั้นมันเกี่ยวข้องในสามมิติด้วยกัน มิติแรกคือศิลปะวัฒนธรรมสามารถที่จะเชื่อมร้อยผู้คนพัฒนาคนพัฒนาสังคมได้ ส่วนที่สองคือศิลปะเนี่ยมาสร้างเศรษฐกิจก่อให้เกิดรายได้ก่อให้เกิดอาชีพ สามารถที่เกิดการหมุนเวียนการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ฐานรากจนกระทั่งถึงระดับประเทศได้ ส่วนที่สามคือศิลปะสร้างภาพลักษณ์เกียรติภูมิของไทยในเวทีโลกได้ด้วย
ด้านนายพิสูจน์ยังเขียวสด กรรมการผู้จัดการและศิลปินผู้สร้างสรรค์หัวโขน และเครื่องศิลาภรณ์ ทายาทครูสาครยังเขียวสด ศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กล่าวเพิ่มเติมว่า ได้จัดทำหัวโขนโลหะเนื้อเงิน พระพิราพเทพฤทธิ์และหนุมานวราฤทธิ์ หัวโขนโลหะเงินแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดเท่าสวมศีรษะ ฝังพลอยแท้ ตาฟันเขี้ยว เจียระไนจากเพชรสังเคราะห์เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ชมความงดงามของผลงานศิลปะไทยที่ทรงคุณค่า จึงนำมาจัดแสดงในรูปแบบนิทรรศการ โครงการผสานศิลป์ไทยเทิดไท้กษัตรา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เรียนถามสักนิดหนึ่งค่ะว่าเวลาสร้างยากไหมคะ
ขั้นตอนตั้งแต่การปั้นด้วยมือมาสแกนใช้เทคโนโลยีใหม่มาช่วย ปั้น สาม ดี ขึ้นมา สิ่งที่มือมนุษย์ทำไม่ได้ คอมพิวเตอร์ทำได้ สิ่งไหนที่คอมพิวเตอร์ทำไม่ได้ มนุษย์ทำได้ ผมจับสองอย่างนี้มาด้วยกันเลย มาทำงานให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีของดี อยากฝากงานเหล่านี้ไว้ให้เป็นตัวแทนคนไทยทั้งชาติ เพื่อบอกให้โลกรู้ว่านี่แหละคือตัวแทนประเทศไทย นี่คือความเป็นไทยครับ
ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไทยอาร์ตโจหลุยส์และหุ่นละครเล็กโจหลุยส์แฟนเพจ หรือติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์ คุณบัว โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง